สวัสดีครับ พี่กอล์ฟ Engineer Tutor นะครับ เอ่อวันนี้นะครับพี่อยากจะทำคลิปรีวิวข้อสอบสักนิดนึงนะครับ ซึ่ง <coughs> ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยคลิปรีวิวข้อสอบเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการสอบแต่ละครั้งนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะนะครับ แล้วเราก็จะพอรู้อยู่แล้วนะว่าการสอบแต่ละรอบเป็นยังไงนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าปกปกติเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะครับ พี่ก็ไม่เคยทำคลิปรีวิวเลยนะ เพราะว่าการสอบเนี่ย ต้องบอกว่าไงดีเออมันก็มีความยากง่ายต่างกันนะครับ แต่ว่าเรื่องเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะออกเรื่องนี้เยอะ อีกปีนึงอาจจะออกเรื่องนี้น้อยนะครับ หรือว่าปีนี้อาจจะออกเรื่องนี้ยาก อีกปีนึงอาจจะออกเรื่องนี้ง่ายอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติของการสอบเนาะ มันเป็นเรื่องปกติในการสอบแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งการสอบแต่ละครั้งออกเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยสลับไปสลับมา อันนี้คือเรื่องปกติ นะครับ พี่ก็จะ อ่ะโอเคแหละ เราเราก็จะพอรู้อ่ะแนวทางว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับ อืม แล้วถามว่าแล้วทำไมพี่ถึงได้มาพูดวันนี้นะครับ คือคือต้องบอกอย่างนี้ ข้อสอบนะครับที่เราเพิ่งสอบกันไปนะ แต่ว่าพี่จะไม่ขอพูดถึงเรื่องหน่วยงานนะครับ จะได้ไม่ได้ไปไปไปพาดพิงใครนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะครับ คือต้องต้องบอกว่า ข้อสอบมันมันมันเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วข้อสอบเนี่ยถามว่าทางหน่วยงานจะออกแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ถามถามว่าใช่ไหมใช่นะครับ เรื่องปกติเลยหน่วยงานจะออกแบบไหน เพราะว่าเขาก็มีการจัดการข้อสอบใช่ไหมเพื่อจะคัดคนเข้าทำงาน อันเนี้ย เขาจะออกแบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานของเขาเนาะซึ่ง เราก็ต้องให้สิทธิ์ในการให้สิทธิ์ของหน่วยงานนั้นนะครับในในในการจัดการสอบนะครับ เราเป็นผู้เข้าสอบเราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อจะทำข้อสอบนั้นๆนะครับ อันนี้คือเรื่องปกตินะนะครับ อ่าแล้วถามว่าทำไมพี่ถึงถึงต้องมาพูดนะครับ คือคือจริงๆในความคิดพี่เนี่ยโอเคแหละทุกอย่างมันมันก็ดูเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับอืม แต่ใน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 ความคิดพี่เนี่ยเอ่อสิ่งที่มันแปลกไปคืออะไรนะครับ คือพี่คิดว่าโอเคแหละคุณอยากจะออกแบบไหนคุณออกได้นะ แต่ว่า มันควรจะต้องอยู่ใน outline นะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ คือหน่วยงานเนี่ย เขาประกาศสอบออกมาเนี่ยมันอยู่ใน outline ทั้งหมดนะ อย่างเช่น <coughs> เฉพาะตำแหน่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั่วไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้คือมันจะอยู่ใน outline ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไม่หนีจากนี้นะ แต่ว่าข้อสอบยากง่าย เรื่องนู้นเรื่องนี้เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าข้อสอบมันจะยังคงอยู่ใน outline outline ก็คือเป็นเป็นที่เขาประกาศออกมาเนาะว่าจะสอบอะไรบ้างนะครับ มันจะอยู่ในนั้นแหละ มันจะไม่หนีจากนั้นเลยตามคำอ่าเวทอะไรทุกอย่างนะครับ มันก็จะตามนั้นนะ ซึ่งปกติ หน่วยงานเนี่ยเขาก็จะอ้างอิงตรงเนี้ยในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วมันมันแล้วมันเป็นยังไงล่ะพี่ใช่ไหมครับ น้องบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวเขาก็ออกของเขานี่ แล้วพี่ต้องมาพูด ทำไมใช่ไหมครับ คือโอเคแหละเขาออกของเขาอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะพูดก็คือว่าสิ่งที่เขาต้องออกข้อสอบเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาต้องอ้างอิง เขาต้องอิงจาก outline ที่เขาได้ประกาศออกมานะ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่จะสอบนะครับ ก็ต้อง follow ตาม outline ใช่ไหม อย่างเช่นเขาบอกว่าอ่ะฉันจะสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า weight ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนที่จะทำการเข้าสอบเนี่ยเขาก็ต้องอ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้องไหมครับ เตรียมตัวในการอ่านหนังสือพวกนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คือคนที่เข้าสอบก็ต้องมีการเตรียมตัวเนาะเพื่อจะสอบตาม outline ที่เขาได้พูดเอาไว้ อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องธรรมธรรมดาในการสอบเนาะเราต้องการเตรียมสอบอย่างเงี้ยนะครับ แต่สิ่งที่มันผิดออกไปก็คือว่าข้อสอบเนี่ยมันดันไม่อยู่ใน outline ครับ พอมันไม่ไม่อยู่ใน outline เนี่ยมันกลายเป็นว่าบางคนเนี่ย อ่านหนังสือมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ คือต้องต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ น้องๆบางบางท่านนะครับ น้องๆบางท่านเนี่ย เตรียมตัวมาเป็นปีนะนะครับ น้องๆบางท่านเตรียมตัวมามากกว่าหกเดือนนะครับ น้องๆบางท่านเนี่ยถึงขั้นลาออกจากงานประจำนะเพื่อที่จะมาอ่านหนังสือสอบนะครับ คือเขามีความคาดหวังมากๆ ที่จะเข้าทำงานที่นี่นะครับ เพราะว่าเขาก็อยากมีอนาคตที่ดีขึ้นเนาะมันเป็นหน่วยงานระดับต้นๆนะครับ อะไรประมาณนี้คือเขาก็มีความคาดหวังเนาะมีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้สอบปีนี้ปีแรกนะ บางคนสอบมาปีสองปีแล้วยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็พอรู้ถูกไหมว่า เออ ในอดีตเนี่ย มันเป็นยังไงใช่ไหมเพราะเขาเขาเคยสอบใช่ไหมครับเขาก็จะพอรู้มันออกอะไรยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เนาะอ่าแล้วเขาก็ต้องเตรียมตัวให้มากกว่าเดิมเนาะอ่านเรื่องนั้นมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคือสิ่งที่พี่คิดว่ามันมันแปลกไปก็คือว่าข้อสอบเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันไม่อยู่ใน outline นะครับเอ่อสมมติ outline plan ไว้ว่าห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเฉพาะตำแหน่งนะครับ แต่มันกลายเป็นว่าพอสอบจริงมีอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็เลยกลายกลายเป็นว่าเอ้ยคนที่มีการเตรียมตัวมีการอ่านหนังสือมาเนี่ยเขาก็ fail เนาะพอพอมาเจอแบบนี้นะครับ มันกลายเป็นข้อสอบในลักษณะที่เป็น aptitude test อะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆ แล้วพวกนั้นมันไม่ต้องอ่านหนังสือคุณก็สามารถทำได้ประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยมีความตั้งใจเตรียมตัวมาดีนะครับ แต่พอมาเจอข้อสอบที่มันไม่เป็นไปตาม outline เนี่ยเขาก็ fail ละนะครับ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจเลยว่าตัวเองจะสอบผ่านในปีนี้นะครับ ก็ต้องรออีกปีหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ย เราก็เดาไม่ออกอยู่ดีนะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าพอเห็นปีนี้ปุ๊บ outline มันผิดปกติไปเนี่ย เราก็ไม่รู้แล้วว่าปีหน้ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับ คือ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 ต้องพูดอย่างนี้นะ ปีก่อนๆปีก่อนหน้านี้พี่ไม่เคยทำคลิปออกมาพูดเลย เพราะว่าเขาไม่เคยหนีจาก outline เลยนะครับ สมมุติว่า outline ออกแบบนี้ ข้อสอบก็จะอยู่ใน outline หมดเลยนะครับ จริงๆ outline มันมันไม่ได้เป็น outline ที่แคบนะ มันเป็น outline ที่ค่อนข้างกว้าง กว้างอยู่แล้วนะ outline ที่เขาลงเอาไว้นะครับ แต่ว่า มันก็จะไม่หนีจาก outline หรอกนะครับ สมมติเฉพาะตำแหน่ง ห้าสิบ อย่างเงี้ย นะครับ น้องเปิดมาในข้อสอบ ก็จะเจอเฉพาะตำแหน่งเนี่ยห้าสิบข้อเลยนะ หรือบางปีอาจจะมีการสอบเช้าบ่าย บางปีอาจจะมีการสอบ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยมันแต่แต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า weight เนี่ย weight ในการทำข้อสอบอ่ะมันจะอ้างอิงตามนั้นเลย นะครับ มันจะอ้างอิงตามนั้น แล้วก็ความยากง่ายเรื่องในการออกอะไรเงี้ยมันอีกเรื่องหนึ่งเนาะมันก็แล้วแต่เขาแต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะครับ คนที่เขาออกสอบเขาก็พยายามจะหนีเนาะหนีคนที่อ่านมาสอบเนาะคนที่อ่านมาสอบก็พยายามเดาใจคนที่ออกสอบอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติของการสอบ นะครับอ่าแต่ว่าพอพอด้วยความที่ว่า เอ่อ outline ที่ประกาศออกมากับข้อสอบที่มันเป็นเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันมีข้อสอบที่มันไม่ไม่มีใน outline อะครับอ่ามันมันกลายเป็นว่า ข้อสอบมันมันมันไม่เหมือน outline อืมคือจริงๆ ถ้าคุณจะสอบแบบเนี้ยคุณก็เขียน outline ใหม่ มารองรับข้อสอบที่มันออกนะครับ ซึ่งพี่ว่าอย่างนั้นอ่ะมันมันมันก็จะเข้าเข้าใจได้เนาะคนที่เขาสอบเขาก็จะได้แบบโอเคนะ วิชานี้อ่าจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะอ่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะครับ คนที่เขาสอบเขาก็จะได้มีความเข้าใจเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะได้มีการเตรียมตัวอะไรของเขาตาม weight อะไรที่มันที่มันควรจะเป็นจริงๆอะนะครับนี่นี่นี่คือสิ่งที่พี่อยากพูดนะนะครับ น้องบางคนบอกพี่บอกว่าบางนั่งทำข้อสอบไปเนี่ยฉันต้องเปิดมาดูหน้าแรกเลยว่านี่กูสอบตำแหน่งอะไรอยู่นะครับ ฉันสอบตำแหน่งวิศวกรใช่ไหมนะครับ คือเปิดมาดูนึกว่าสอบตำแหน่งธุรการอย่างเงี้ย คือ คือมัน มันมันไม่เหมือนข้อสอบที่จะ test วิศวกรอะนะครับ โอเคแหละ มันอาจมันอาจมันอาจจะมี เอ่อข้อสอบที่เป็นลักษณะของเทคนิคที่ใช้ในการ test วิศวกรก็จริงนะ แต่ว่า มันไม่มีเท่า outline อะนะครับ outline บอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แต่ว่ามีจริงๆอยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ อ่า ประประมาณนั้นนะคือมัน มันกลายเป็นว่า เอ่อ ที่เหลือเนี่ย มันไปออกอย่างอื่นซะนะครับ ซึ่ง เออ พี่ก็ ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงนะนะครับ คือ เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนที่เขาตั้งใจมาสอบจริงๆอ่ะมันมันมีนะ มันมีจริงๆนะครับ พี่พี่จะเห็นมาหลากหลายเนาะ บางคนอ่านหนังสือมาเตรียมตัวมา บางคนถึงขั้นลาออกจากงานก็มีนะนะครับ ที่ที่พี่เคยคุยนะ บางคนลาออกจากงานมาเพื่อเพื่อมาสอบเลยก็มีนะครับ บางคนสอบมาสองรอบสามรอบยังไม่ได้นะครับ แต่ตัวเองก็มีความหวังว่าตัวเองจะได้เข้าทำงานที่นี่เนาะนะฮะเพื่ออนาคตที่ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ คือทุกคนก็มีความคาดหวังแล้วก็มีความตั้งใจอ่ะ คือพี่ก็มองว่าเออเฮ้ยมันก็ มันก็เฟลนะสำหรับคนที่มีความตั้งใจเนาะนะครับ ถ้าเกิดแบบว่า อยากออกข้อสอบแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย outline เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เพราะว่าคนที่จะอ่านคนที่จะสอบเนี่ยเขาต้องดำเนินตาม outline อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ฉะนั้นคุณเขียน outline แบบเนี้ย คนอ่านเขาก็จะได้อ่านแบบนี้ไงจะได้เตรียมตัวแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับอ่าจะได้มีการเตรียมตัวได้ถูกต้องอ่ะพูดง่ายๆเนาะเพราะ outline เนี่ยเขาเขาประกาศตั้งตั้งแต่รอบอ่าตั้งแต่ระเบียบการละใช่ไหมครับตั้งแต่ระเบียบการละระเบียบการกับวันสอบมันก็ระยะเวลามันก็ไม่ไม่ได้ใกล้กันใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยคืออย่างอย่างน้อยๆเนี่ยเรารู้ outline เราก็รู้แนวทางอะเนาะอาจอาจจะไม่ใช่ว่าแนวทางแบบ เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยคือแนวทางกว้างๆอ่ะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเนาะเออมันมันมันก็ยังไปได้ได้ดีกว่านะครับแต่พอกลายเป็นว่าพอข้อสอบมันไม่เหมือน outline อ่ะมันก็ เออ มันก็เหมือนเราอ่านไม่ตรงอ่ะนะครับ <laughs> นึกออกไหมครับเหมือนเราอ่านไม่ตรงเราเตรียมตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกว่าเออเฮ้ยมัน มันก็ไม่ค่อยยุติธรรมนะกับคนที่เตรียมตัวมานานๆอย่างเงี้ยนะครับอืมนะครับแต่ว่าก็นะครับมันก็จบไปแล้วนะครับทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้วนะฮะที่เหลือเนี่ยมันก็คือเหลือรอลุ้นเนาะว่าจะได้ไม่ได้และอะไรยังไงนะครับอืมแต่ว่าเนี่ยแหละมันก็เป็นสิ่งที่พี่รู้รู้สึกว่าเออพี่อยากจะออกมาพูดนะพี่อยากจะออกมาพูดซึ่งปกติแล้วคลิปลักษณะประมาณนี้พี่ไม่เคยไม่เคยทำออกมา ออกมาเลยนะส่วนใหญ่คลิปที่ทางสถาบันทำมันก็จะเป็นคลิปในลักษณะแบบอ่ะสอนหนังสือเฉลยข้อสอบอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับถ้าส่วนใหญ่แต่ว่าเป็นคลิปที่ลักษณะที่ว่ารีวิวข้อสอบเนี่ยปกติพี่ไม่ค่อยได้ทำนะเพราะว่าพี่เนี่ยอยู่ในวงการนี้มานานอยู่แล้วพี่เข้าใจในการสอบอยู่แล้วนะครับว่าการสอบแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นลักษณะประมาณไหนเราเราจะเข้าใจทำธรรมชาติอยู่แล้วเรื่องความง่ายความยากเรื่องนู้นออกเรื่องนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติในการสอบเนาะแต่ว่าอย่างที่พี่พูดนะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าคุณประกาศ outline ออกมามันควรจะต้องอยู่ใน outline นะ เรื่องที่ที่จะต้องสอบนะครับอ่ามันควรจะต้องอยู่ใน outline weight มันก็ควรจะ weight weight ตามนั้น weight ตาม outline อ่ะนะครับจำนวนความจำนวนข้ออย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้อง weight ตาม outline ถูกไหมสมมติคุณบอกว่าเรื่อง A เนี่ย อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อง B สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาเราเราทำข้อสอบจริงๆเรื่อง A มันก็ต้องมันก็ต้องสามสิบอ่ะใช่ป่ะอ่าอะไรอะไรประมาณนี้นะคือคือพี่พี่คิดว่าอย่างนั้นนะครับมัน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 ควรจะต้องไปไปในแนวทางนั้นนะนะนะครับ ก็ ไม่ได้ออกมาพูดเพื่อจะให้อะไรใครยังไงแก้ไขนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่อ๋อสำคัญอะไรใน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 หน่วยงานต่างๆอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราก็พูดในมุมมองของของผู้ปกครองแล้วกันนะนะครับของของการเห็นการสอบมาได้หลายครั้งนะครับซึ่งพี่ก็คิดว่าเออมันก็ มันก็ควรจะเป็นตาม outline อ่ะมันถึงจะยุติธรรมนะสำหรับคนที่เขาเข้าสอบนะครับสำหรับคนที่เขาเข้าสอบอ่าบางคนเตรียมตัวเตรียมอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะนะครับพอมาเจอแบบนี้บางคนก็ ทำข้อสอบออกมาร้องไห้เลยนะแบบว่า <laughs> โอ้อ่านที่อ่านมามัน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 ไม่ตรงอ่ะนะครับอืมมัน มันกลายเป็นว่าเออฉันไม่ต้องอ่านฉันก็ทำข้อสอบได้อะถ้าเกิดออกแบบเนี้ยนะครับอืม ก็ก็ก็ขอพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับเออ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณน้องๆมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อยากอยากจะระบายนิดนึงนะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ว่าสำคัญซีเรียสอะไรมากมายนะครับก็อยาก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 จะพูดประมาณนี้แหละนะครับเผื่อว่า อ่ามันจะ มีอะไรดีขึ้นนะนะครับในปีถัดไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ